ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า 7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me.
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ ฟอเวิร์ด เองครับค่ำคืนนี้เรายังอยู่การวิเคราะห์โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2568 นะครับค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกมาให้ 3 คู่นะครับที่น่าเชียร์น่าลุ้นนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมกันครับผมฝากทุกคนหน่อยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาที่ผมลงแนวทางจะได้ขึ้นแจ้งเตือนในช่องทุกท่านนะครับและก็สำหรับเพื่อนที่สนใจอยากจะได้แนวทางที่ดีๆกว่านี้นะครับก็อย่างที่บอกครับคัดแบบละเอียดเลยไม่ต้องรอหน้าคลิปเลยนะครับไปดูได้เลยนะครับที่ในบ้านของผมนะครับผมจะวางแนวทางไว้ให้ก่อน 4 ทุ่มของทุกวันนะครับและบอกเลยว่าเป็นแนวทางที่คัดแบบละเอียดจริงๆนะครับแบบเรียลไทม์เลยนะครับใครที่ต้องการบอลแบบนี้ในทุกๆวันนะครับก็ไปติดตามได้เลยครับที่ตรงนี้เลยครับผมจะขึ้นแอดไว้ให้นะครับให้ท่านเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับตามเข้ามาได้เลยครับโอเคครับไม่รอช้าครับมากันที่คู่แรกในค่ำคืนนี้กันก่อนครับสำหรับคู่แรกในค่ำคืนนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนไปกันที่คู่นี้เลยครับเซนต์แพทริกครับจะเปิดบ้านพบกับดร็อกเฮด้านะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่นอย่างเซนต์แพทริกเนี่ยผลงานถือว่าทรงๆตัวครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้2นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะบุกไปชนะสลิโก้โรเวอร์มาได้1-0นะครับในการที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนครับอย่างดร็อกเฮด้าครับผลงาน5เกมหลังสุดเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวนะครับแต่ว่าหลังๆมารู้สึกว่าจะฝืดๆไปหน่อยนะคือเสมอค่อนข้างบ่อยนะเสมอไปถึง3เกมเลยทีเดียวนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับวอเตอร์ฟอร์ดนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าจากสถิติที่เจอกันมาเนี่ยเสมอกันบ่อยมากนะครับคู่นี้ถือว่าสูสีจริงๆนะครับแต่ในวันนี้ผมยังมองว่าด้วยศักยภาพของเซนต์แพทริกนะครับเป็นทีมที่มีเกมรุกโดดเด่นนะครับแล้วว่าเป็นเกมในบ้านด้วยนะครับบวกกับกระแสที่ค่อนข้างจะเทไปทางเซนต์แพทริกด้วยแบบนี้ผมมองว่าเป็นกระแสที่ดีนะแล้วก็น่าจะทำให้เซนต์แพทริกเนี่ยน่าจะชนะได้ในคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้คู่แรกเชียร์ที่เซนต์แพทริกได้เลยครับ และคู่ต่อไปครับคู่ที่2นะครับขอไปกันที่คอกซิตี้จะเปิดบ้านพบกับโบฮีเมียนส์นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าผลงานของคอกซิตี้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครแถมแพ้ไปถึง4นะครับในขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างโบฮีเมียนส์5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวและชนะได้4นะครับก็ต้องบอกว่าต่างกันคนละลิบลับเลยนะฮะแต่ว่าคู่นี้ครับต้องบอกว่าจากสถิติที่เจอกันมาเนี่ยเวลาที่คอกซิตี้เนี่ยเจอกับโบฮีเมียนถ้าเป็นเกมในบ้านนะครับคอกซิตี้ไม่ค่อยแพ้นะ ไม่ค่อยแพ้นะครับแล้วที่สำคัญเลยคือด้วยกระแสของโบฮีเมียนวันนี้ดูแล้วจะกล้ากลัวๆอยู่เหมือนกันนะครับผมจึงเชื่อว่าวันนี้คอกซิตี้เองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะผลงานไม่ดีแต่ผมเชื่อว่าด้วยบอลแพ้ทางกันแบบนี้มีโอกาสครับที่คอกซิตี้เนี่ยจะทำได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะสัมพันธ์กับกระแสนะครับเพราะฉะนั้นก็เชียร์ที่คอกซิตี้เป็นคู่ที่2นะครับ และคู่สุดท้ายเลยครับไปกันที่เดอร์รี่ซิตี้ครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านพบกับกันเวย์ยูไนเต็ดนะครับ สำหรับคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่นอย่างเดอร์รี่ซิตี้ครับผลงานชนะได้ 2 จาก 5 เกมหลังสุดนะครับแล้วก็ 2 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้รวดเลยเกมล่าสุดเพิ่งจะบุกไปแพ้โบฮีเมียน 1-0 นะครับในขณะที่ทางฝั่งของกันเวย์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ5 เกมหลังสุดชนะได้เพียงแค่1นะครับแล้วก็แพ้ไปถึง 2 เลยนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สำคัญเหมือนกันนะเพราะว่า จริงๆแล้วถึงแม้ว่าเดอร์รี่ซิตี้เนี่ยจะมีผลงานที่ดีกว่าก็ตามนะครับแต่ว่าเกมนี้แล้วเนี่ยเดอร์รี่ซิตี้ติดโทษแบนอยู่คนหนึ่งก็ทำให้น่าจะมีผลกับเกมนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวหลักด้วยนะครับแล้วบวกกับการที่ว่าคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยมักจะจบด้วยผลเสมอบ่อยนะครับแล้วก็สู้กันได้ดีตลอดด้วยนะครับรู้ทางกันเป็นอย่างดีนะครับกระแสวันนี้ถึงแม้จะเป็นกระแสที่ไม่ค่อยเอ็นเอียงไปทางไหนมากนักนะครับอาจจะเอ็นเอียงไปทางเดอร์รี่หน่อยๆนะครับแต่ว่าผมว่ากันเววันนี้ได้เปรียบกว่านะครับเรื่องตัวผู้เล่นแล้วก็ ในเรื่องสภาพความพร้อมที่มีมากกว่านะครับผมยังเชื่อว่ากันเววันนี้ไม่น่าจะยอมแพ้นะครับเพราะฉะนั้นให้เชียร์ได้เลยครับที่กันเวเป็นคู่สุดท้ายนะครับและนี่ครับคือ 3 คู่น่าเชียร์กับเกียร์ ฟอเวิร์ด ในค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชอบเหมือนกันก็ติดตามได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมบอกเลยว่าในบ้านของผมเนี่ยนะครับจะวางแนวทางไว้ให้ทุกวันแล้วก็มีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมากมายนะครับอยู่ในบ้านผมหมดแล้วนะครับก็ใครที่สนใจรีบตามเข้าไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเกียร์ ฟอเวิร์ด เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.